ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวน
ครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับเนื่องในเทศกาลสงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็ได้กลับบ้านมาพบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่มาสรงน้ำพระนะครับมารดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ทำกิจกรรมดีๆร่วมกับครอบครัวนะครับ ซึ่งในปีนี้ทางภาครัฐนะครับได้ดำเนินการควบคุมนะครับอย่างเข้มข้นในการสัญจรไปมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ มุ่งลดปัจจัยเสี่ยงและก็อุบัติเหตุนะครับทางถนนด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดควบคู่ไปกับการอำนวยความสะดวกนะครับในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ขอให้ พี่น้องที่เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับแล้วก็กลับมา วันหยุดสงกรานต์นะครับได้มามีกิจกรรมกับครอบครัวอย่างมีความสุขการเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยงดดื่มในระหว่างขับรถฉะนั้นเนี่ยปีใหม่ไทยปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะครับเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับครับด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณมากครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ สองถึงหก เท่า ดื่มแอลกอฮอล์แม้เพียงแก้วเดียวแล้วขับ อาจส่งผลถึงชีวิต เพียงแก้วเดียวก็ถึงตายได้
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้อง
เพื่อทำให้เทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความปลอดภัย ชวนคนไทยทุกคนใส่ใจการขับขี่ ดื่มไม่ขับ สวมหมวกกันน็อก คาดเข็มขัดนิรภัย มีวินัยเคารพกฎจราจร และเล่นน้ำอย่างสร้างสรรค์ส่งเสริมสถาบันครอบครัวกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์
สงกรานต์เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป